ชี้เป้า 5 กองทุนลดหย่อนภาษีซื้อแสนรับแสนช่วงปลายปีมีอะไรบ้างมาดูกัน กองทุนที่ 1 เลยนะคะ KKP GB ไทย ESG ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่กลัวความเสี่ยงจากหุ้นไทยแต่ว่าอยากลดภาษีด้วยกองทุนไทย ESG เพราะว่าลงทุนในตราสารหนี้และก็พันธบัตรรัฐบาลเป็นหลัก ตัวที่ 2 กองทุนหุ้นโลกค่ะ B Global RMF กองทุนนี้เป็น feeder fund ค่ะ ที่เอาเงินของนักลงทุนไปลงทุนต่อในกองทุนหลัก Wellington Global Quality Growth Fund กระจายการลงทุนไปในหุ้นทั่วโลก เน้นหนักไปที่กลุ่ม tech กลุ่ม Financial กลุ่มโทรคมนาคม และก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ที่ 3 KKP PGE RMH-H ชนิดป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน กองทุนนี้เป็น feeder fund เช่นเดียวกันค่ะ เอาไปลงทุนต่อใน iShares MSCI All Country World Index ACWI ETF กระจายการลงทุนไปทั่วโลกทั้งกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วและก็ประเทศที่กำลังพัฒนา ใครอยากเติบโตไปกับดัชนีหุ้นโลกครูสายก็จะแนะนำ RMF ตัวนี้นะคะ ตัวที่ 4 ค่ะ ขวัญใจใครหลายๆคน KUS 500X RMF กองทุนนี้ก็เป็น feeder fund เช่นเดียวกันค่ะ เอาไปลงทุนต่อใน iShares Core S&P 500 ซึ่งทำให้การเติบโตของกองทุนนี้ล้อไปตามการเติบโตของดัชนี S&P 500 ใครเป็นแฟนคลับ S&P 500 ก็สามารถเลือกลงทุนในกองทุน RMF กองทุนนี้ได้ค่ะ ก็ตัวที่ 5 ค่ะ ตัวสุดท้ายเลยค่ะ ของยืนของตาย B Grow RMF กองทุนเปิดบัวหลวงโกเพื่อการเลี้ยงชีพกองทุนนี้ก็จะเอาเงินของเราไปลงทุนต่อเช่นเดียวกันค่ะใน SPDR Gold Trust ซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใครไม่รู้จะซื้อ RMF ตัวไหนก็ซื้อกองทองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งทั้ง 5 กองทุนลดหย่อนภาษีที่ครูทรายพูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นกองทุนที่ร่วมโปรโมชั่นซื้อแสนรับแสนรับไม้ฟรีหุ้นนอกจากแอป Dime ซึ่งเขาก็มีเงื่อนไขก็คือ หากนักลงทุนซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีที่เข้าร่วมรายการตั้งแต่ 100,000 บาท ภายในวันที่ 26 ธันวาคม 2568 นักลงทุนก็จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมไม้ฟรีของการซื้อหุ้นสหรัฐ สูงสุดที่วงเงินทำรายการ 120,000 บาท ไม่นับการ DCA นะคะ ซึ่งนอกเหนือจาก 5 กองทุนที่ครูทรายได้พูดไปก็ยังมีกองทุนไทย ESG อีก 11 กองทุน แล้วก็กองทุน RMF ที่ร่วมรายการอีกมากถึง 84 กองทุน ใครที่กำลังวางแผนภาษีแล้วก็อยากได้ไม้ฟรีหุ้นนอก ก็อย่าลืมไปซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเพื่อบริหารภาษี แล้วก็อย่าลืมเอาไม้ฟรีไปซื้อหุ้นนอกเพื่อสร้างพอร์ตเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ